สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนครับมื้อนี้บักเด็จ เพ็ชรสาระดี Channel นะครับสิพาพี่น้องมากินครับ มากินหยังครับพี่น้อง นี่ครับ มื้อนี้สิพามากินนะครับ ซี่โครงหมูนะครับซี่โครงหมูย่างนะครับ พี่น้อง สูตรหมักนะครับ หมักด้วยหยังแน่เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งกันเลยครับ เอาครับ ไปเบิ่งสูตรในการหมักกันเลยครับผม เอาละครับพี่น้องเดี๋ยวเรามาเบิ่งส่วนผสมนะครับ หรือว่าเครื่องปรุงต่างๆที่เฮาจะนำมาใส่ ในการ หมักซี่โครงหมูย่างนะครับ อันดับแรกนะครับพี่น้อง ตัวนี้ก็จะมีนะครับ รากผักชี เม็ดพริกไทยขาว ตามมาด้วยนะครับ กระเทียมสดครับ กะทิ กะทิสดสามช้อนครับพี่น้อง นมสด สามช้อน แล้วก็จะมีในส่วนของ น้ำตาลปี๊บสองช้อนครับ ซอส หอยนางรมสามช้อน ซีอิ๊วขาวสามช้อนครับ แล้วก็มี ซีอิ๊วดำ เครื่องช้อนครับพี่น้อง เดี๋ยวเราเบิ่งนะครับ วิธีการ หมัก ซี่โครงหมูย่างมื้อนี้ เฮาสิเฮ็ดจั่งใดแหน่เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับผม ซี่โครงหมูนะครับก่อนสิเอาไปย่างนะครับ อันดับแรกต้องมาต้มก่อน ใส่เครื่องปรุงรสเข้าไป ตามด้วยตะไคร้นะครับ เพื่อเป็นการดับกลิ่นคาวของซี่โครงหมูในการต้มครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเริ่มหมักกันครับ อันดับแรกนะครับ ก็จะเป็นการหมักกะทิก่อน กะทินะครับ แล้วก็นมสดครับพี่น้อง ใส่ไปเลย ตามด้วยนมสดครับ
หมักแบบช่ำๆไปเลยครับพี่น้อง หอมนะครับกะทิหอมแน่ ขั้นตอนนี้นะครับ เป็นการหมัก กะทินมสด ขั้นตอนแรกก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ ประมาณสามสิบนาที แล้วมาเติมเครื่องเทศครับในการหมักต่อครับผม เอาครับพี่น้อง หมักไว้สักพักหนึ่งครับ
ตำส่วนผสมสำหรับการหมักซี่โครงหมูย่าง เม็ดพริกไทยขาว รากผักชี กระเทียม โขลกหรือว่าตำให้ละเอียดครับพี่น้อง ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม น้ำตาลปี๊บ และซีอิ๊วดำ คลุกเข้าผสมกันครับ พอเข้ากันแล้ว ก็เตรียมไปหมักครับผม
ใส่เลยครับ
ผสมเครื่องหมักแล้วเรียบร้อยครับพี่น้อง เอามาใส่จานเพื่อทำการแลบซี่โครงหมู หลังจากนั้นนะครับ นำไปแช่ตู้เย็นไว้ครับ การแลบเพื่อเป็นการถนอมอาหาร รสชาติเครื่องหมักเครื่องปรุงนะครับที่อยู่ในซี่โครงหมู ให้คงรสชาติอยู่คือเก่า เมื่อ เขาแช่ไว้ในตู้เย็นแล้วนะครับประมาณ เป็นอย่างต่ำนะครับพี่น้อง สามถึงสี่ ชั่วโมงหลังจากนั้นนำไปย่างได้เลยครับ ได้เวลานำหมูมาย่างแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับนำมาย่างเตาถ่าน ไฟอ่อนๆครับ ย่างซี่โครงหมูด้วยเตาถ่าน ไฟอ่อนๆย่างกลับไปกลับมา สำหรับซี่โครงนะครับ อาจจะบ่ได้ใช้เวลาในการย่างโดนปานใดครับพี่น้องเพราะว่าส่วนหนึ่ง ซี่โครงตัวนี้นะครับผ่านการต้มมาแล้วเรียบร้อยเพื่อให้เนื้อภายในสุกนะครับ ในขณะที่ย่างนะครับ เฮาก็เติมน้ำหมักไปนะครับ น้ำหมักเครื่องปรุงที่เหลือนะครับพี่น้อง มาทาซี่โครงหมูไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ย่างกลับด้านไปเรื่อยๆครับรอให้มันสุก เดี๋ยวสุกแล้วนะครับมาเบิ่งว่าหน้าตาหลังจากสุกเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ รสชาติที่เฮาหมักไว้สิเป็นแบบใด สำหรับน้ำจิ้มซี่โครงหมูมื้อนี้นะครับเป็นน้ำจิ้มมะขามเปียกครับพี่น้อง ส่วนผสมนั่นก็มึกคือ น้ำตาลปี๊บ พริกป่น ผงปรุงรส แล้วก็ข้าวคั่วครับพี่น้อง คนให้เข้ากันครับ เมื่อมันข้นแห้งหลายครับเติมน้ำอุ่น น้ำปลา คลุกเข้าให้เข้ากันครับพี่น้อง ใส่หอม หอมแดงแล้วก็ผักชีนะครับที่หั่นไว้ครับพี่น้อง เสร็จแล้วครับมามาลองชิมรสชาติกันครับ เอาละครับพี่น้อง ย่างเสร็จเรียบร้อยครับ พร้อมกับน้ำจิ้ม น้ำจิ้มสูตรนี้ก็คือใส่น้ำ มะขามครับผม น้ำมะขาม ข้าวคั่วพร้อมครับ ข้นๆนัวๆครับพี่น้อง มามาลองกินมาลองชิมด้วยกันเบิ่งว่า หลังจากย่างเสร็จแล้วและ น้ำจิ้มรสเด็ดของเฮาสิเป็นจั่งใดครับพี่น้องรสชาติ มากินด้วยกันครับผม มาพี่น้องคำแรกครับ ย่างเสร็จแล้วเบิ่งว่าเป็นจั่งใด รสชาติ ย่านถ้วยกระเด็นครับพี่น้อง เป็นได้ครับ ร้อนๆเลยครับ คำแรกกันครับพี่น้อง คลิป คลิปมะขามครับพี่น้อง สุดยอด หวาน หวานจากเครื่องเทศครับ หวานจากเครื่องเทศครับ กลางแดดร้อนหน่อยใส่หมวกพี่น้อง แซ่บครับ สุดยอด ลองเริ่มพี่น้องเด้อ แซ่บๆเหมือนกันครับ ใส่ถุงมือจังหน่อย อืม เอาครับพี่น้อง ชิมให้เบิ่งสำนีนะครับ แดดฮ้อนครับพี่น้องแดดฮ้อน เดี๋ยวไปกินในโฮมกันกินในโฮมในเฮือนพอดีมาย่างข้างเฮือนครับพี่น้อง ลองชิมให้พี่น้องเบิ่งว่ารสชาติเป็นแบบใดสุดยอดครับ เอาละครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้จบไปเพียงสำนี้ซะก่อนฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องบักเด็จ เพ็ชรสาระดี Channel นะครับ สิได้เฮ็ดเมนูแซ่บๆมาฝากพี่น้องอีกครับผม สวัสดีครับ